ด้อมส้มเฮนายทะเบียนพรรคการเมืองเผยคำพิจารณา 4 คำร้องยุบพรรคก้าวไกล วันที่ 11 มิถุนายน 2566 มีรายงานล่าสุดว่านายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นสั่งยุติเรื่องกรณีมีการยื่นร้องขอให้กกต.พิจารณาเสนอเรื่องความพร้อมเห็นให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลตามมาตรา 92 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 เนื่องจากเห็นว่าไม่มีมูล โดยทั้ง 4 คำร้องกรณีกล่าวหานายปฏิพัฒน์สันติพาดา สส.พิษณุโลก เขต 1 พรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรค ในขณะนั้นปราศัยหาเสียงที่จ.พิษณุโลกเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 66 กล่าวร้ายโครงการพระราชดำริ พาดพิงสถาบันเข้าข่ายฝ่าฝืนข้อ 17 ระเบียบกกต.ว่าด้วยการเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง ส. 2561 กรณีร้องว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยอ้างการให้สัมภาษณ์ของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคซึ่งมีเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียกรณีนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กถึงจุดยืนของตนเองและจุดยืนของพรรคก้าวไกลเรื่องมาตรา 112 การระบุยกเลิก 112 112 เป็นกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเป็นต้องแก้ไขให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้ไปจนถึงต้องยกเลิกได้ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าสังคมมีฉันทามติร่วมกันหยุดลิดรอนเสรีภาพในการรณรงค์แสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตย รวมถึงกรณีกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลยินยอมให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนางสาวพรรณิกาวานิชเป็นผู้นำในการหาเสียงเลือกตั้งและเป็นตัวแทนในการดีเบตกับพรรคการเมืองอื่นแทนพรรคก้าวไกลเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคในลักษณะที่ทำให้พรรคขาดอิสระ โดยสำนักงานได้มีการแจ้งผู้ร้องทราบแล้วทั้งนี้การที่นายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นให้ยุติเรื่องเป็นการใช้อำนาจตามข้อ 7 ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง 2564 ที่กำหนดว่า ในกรณีนายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมความเห็นว่า ไม่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 แห่งพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ให้ยกคำร้องหรือยุติเรื่องแล้วแต่กรณี และแจ้งให้ผู้ร้องทราบและรายงานให้กกต.ทราบ อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีการรายงานข้อมูลว่าจากจำนวนเรื่องร้องเรียนตั้งแต่ปลายปี 2563 ถึงต้นปี 66 มีคำร้องยุบพรรคการเมืองรวม 83 เรื่องร้องเรียนและมี 61 เรื่องที่นายทะเบียนพรรคการเมืองเห็นว่าไม่มีมูลจึงให้ยุติเรื่องเหลือ 19 เรื่องร้องเรียนที่ดำเนินการอยู่และการดำเนินการจนถึงขณะนี้พบว่า เหลือคำร้องที่เกี่ยวข้องกับการยุบพรรคอยู่ในการพิจารณาของสำนักงาน 5-6 คำร้อง